เที่ยวสวนผึ้งสอง
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมา
วันหนึ่งคืนใครกำลังจะไปแล้วคิดไม่ออก save คลิปนี้แล้วตามมาเลยค่ะ ถึงสวนผึ้งแล้วก็ไปที่โอปล่อยก่อนเลยค่ะทุกคนไปหาของกินแล้วก็ดูบรรยากาศหมู่บ้านกะเหรี่ยง
โอ้แม่บังอ่อนอย่า หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด
หลังจากนั้นไปหาน้องแกะที่ Scenery Farm กันค่ะ ที่นี่นะคะเราจะได้ทั้งให้อาหารแกะ
ตั้งแต่วันแรกที่เราพบ
ดูโชว์พาเหรดสัตว์เลี้ยง แล้วก็ดูโชว์น้องแกะที่ฉลาดฉลาดด้วย
สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ
ได้ใกล้น้องแกะแบบ exclusive สุดๆแบบนี้เลย จากนั้นเข้าที่พักค่ะ เราพักที่อาริสโตนะคะ
สาบานต่อหน้าครูบายกขึ้นสิบนิ้วพนมมือ
เป็นที่พักหลังสีขาวมีอ่างจากุซี่แล้วก็สระว่ายน้ำแบบใหญ่จึ้งๆมากันได้ทั้งครอบครัวเลย
หากผิดสัญญาให้ฟ้าผ่าบา
จากนั้นตกเย็นนะคะ ไปที่ดีบุกบาร์ค่ะ ไปกินหมูกระทะกันฟินๆ เช้าวันต่อมานะคะ เราไปกันที่ Morning Glory ค่ะ ไปให้อาหารน้องกระต่าย แต่มันร้อนมากน้องกระต่ายไม่ออกมาเลย ก็เลยได้ดูวิวสวยๆแบบนี้ จากนั้นไปที่พัสุธาราเป็นเลมอนฟาร์มค่ะทุกคนที่นี่นะคะ ให้ feel แบบสวนเลมอนที่น่ารักมากๆ เหมือนอยู่ในบ้านของเจ้าหญิงเลยค่ะ แล้วน้ำเลมอนเขาอร่อยมาก จากนั้นไปที่ Fever Feed ค่ะ